ด้วยศรัทธาความเชื่อ ความเลื่อมใส เราตั้งใจมา โดยศรัทธาของเรา เพราะเราเคารพเลื่อมใส ในพระพุทธเจ้า ในพระธรรมในพระสงฆ์ เรา ต้องการยึด พระพุทธเจ้าเป็นที่พึ่ง ยึดพระธรรมเป็นที่พึ่ง ยึดพระอริยสงฆ์เป็นที่พึ่ง เพราะที่พึ่งอย่างอื่นของเราไม่มี เราจึงได้ตั้งใจมาศึกษาและปฏิบัติ การปฏิบัติธรรมเป็นงานที่ละเอียด จึงอาศัยความสงบจึงอาศัยความวิเวก จึงอาศัย มีสติระลึกรู้ แล้วสำรวม ระวังรักษา รักษากายของเรา ให้ทำงานละเอียด ละเว้นงานที่หยาบหยาบ ให้รักษาวาจาของเรา เมื่อจะพูดก็พูดถึงงานที่ละเอียด พูดถึงงาน ที่จำเป็นมีขอบเขตจำกัด อย่าปล่อยให้ กิเลสมันคะนอง กายคะนองวาจา และคะนองทางจิตใจ เพราะกิเลสนี้ มันเกิดขึ้นไม่ได้เกิดขึ้นเพื่อสติปัญญาอันชอบ มันเกิดขึ้นเพื่อความลุ่มหลง เพื่อความคะนองเพื่อความ ฟุ้งซ่าน เพื่อความไม่สงบ หรือมันเพื่อความเกียจคร้าน ไม่เอาไหน เพราะฉะนั้น เราต้องแก้ไข เพราะสิ่งเหล่านี้มันมีอยู่ในจิตของเรามานานแล้ว ไม่ใช่ว่าไม่มี ที่ว่ามานี่มีครบถ้วนทุกอย่าง กิเลส มีประมาณเท่าใด ที่พระองค์ได้ตรัสไว้ ก็มีทุกอย่างในเรา เช่นว่าความโลภ ความโกรธ ความหลง ตลอดถึงมานะทิฏฐิ ตัณหาอุปทาน สิ่งเหล่านี้ก็ล้วนแต่มีมาแล้ว ไม่ใช่มีแต่เราคนเดียว สัตว์โลกทั้งหลายก็มีโดยทั่วไปเหมือนเหมือนกัน สำหรับผู้ที่ยังไม่ได้บรรลุธรรมไม่เหมือนกันทั้งนั้น นอกจากพระพุทธเจ้า ที่พระองค์ได้พยายาม ชำระสะสางแก้ไข มาเป็นเวลายาวนาน จึงได้ กิเลสเหล่านี้จึงได้หมดสิ้นไป พระอริยเจ้าทั้งหลาย ได้ปฏิบัติ ตามคำสอนพระพุทธเจ้า ด้วยความภาคความเพียรด้วยความพยายาม ด้วยความสำรวมระวัง รักษากายรักษาวาจารักษาใจ เก็บกายของเราให้อยู่ในที่สงบ เก็บวาจาของเรา ให้อยู่ในที่เหมาะสม ไม่ปล่อย เก็บจิตเก็บใจ รักษาไว้อยู่ให้เกิดความสงบเกิดความวิเวกนี่ ท่านจึงได้รู้ธรรมเห็นธรรม ได้นำความสุขความเจริญสำหรับผู้ปฏิบัติ เราทั้งหลาย เราควรมีความสำเนียกสำนึกระลึก จิตใจของเราประพฤติปฏิบัติธรรม อย่าใช้กิริยาแบบโลกโลก อย่าใช้กิริยากายแบบโลกกิริยาวาจาแบบโลก จิตใจแบบโลกต้องเปลี่ยนหันหน้าเข้ามาสู่ธรรม ก็ดูกิริยาทางกายในทางธรรม ท่านให้มีสติสำรวม กาย ไม่ให้ปล่อย ด้วยความเลื่อนเลอเผลอตัวตามความคะนอง ด้วยอำนาจแห่งความหลง ให้สำรวมวาจาเวลามีกิจจะต้องพูด เมื่อพูดแล้วจะพูดเรื่องอะไรต้องกำหนด ให้มี ขอบเขตให้สั้นให้สุด ให้มีที่หยุดยับยั้ง เพื่อรักษาวาจานี่เอง พระองค์ ถึงแม้ว่าพระองค์ทรงติเตียนว่า ร่างกายนี้เป็นของไม่สะอาด มีโรคภัยไข้เจ็บต่างๆถ้าเราได้ยินคำนี้แล้วเราก็นึกว่าพระพุทธเจ้านั้นพระองค์ มอง กายนี้ ไม่มีประโยชน์อะไรเลย แต่มาดูภาคปฏิบัติแล้ว พระองค์ให้รักษา ให้เก็บเนื้อเก็บตัว สงบเสงี่ยมเจียมตัวไม่ให้ปล่อย ทำงานอันหยาบช้าเลวทรามเลย พระองค์จึงเตือนว่าถ้าหากว่า เราเป็นที่รักของเราแล้ว พึงรักษาเราให้ดี นี่ พระองค์ไม่ได้รังเกียจ พระองค์เลย แต่ส่วนที่กำจัดที่ชำระนั้น ถ้าเราตรวจดูแล้วล้วนแต่สิ่งที่ไม่มีประโยชน์ พระองค์จึงให้ทิ้ง พระองค์จึงให้แก้ไข สิ่งไหนที่มีประโยชน์พระองค์ให้รักษาเมื่อรักษาดีแล้ว ให้ได้ความสุขมาให้ เรียกว่าประพฤติปฏิบัติธรรม ให้มองดูกายของเราให้เป็นธรรม ให้เข้าใจให้รู้ว่ากายของเราเป็นธรรม ให้ดูวาจาคำพูดของเราให้เป็นธรรม ให้ดูจิตใจความคิดนึกของเราให้เป็นธรรมให้ตั้งอยู่ในธรรม เพราะฉะนั้นกายของเราก็พึ่งได้ วาจาของเราก็พึ่งได้จิตใจของเราก็พึ่งได้เพราะสิ่งเหล่านี้เป็นธรรมแล้ว ผลที่สุดท่านว่าอัตหิอัตโนนาโถตนแลเป็นที่พึ่งของตน เมื่อกายนี้เป็นธรรมแล้ววาจานี้เป็นธรรมแล้ว จิตใจนี้เป็นธรรมแล้ว เราก็ไปที่ไหนก็อยู่กับธรรมนอนกับ ธรรมะ นั่งกับธรรมะยืนเดินกับธรรมะแตกสลายก็เป็นธรรมเกิดก็เป็นธรรมแก่ก็เป็นธรรม นี่ เมื่อจิตของเราเป็นธรรมแล้ว เพราะฉะนั้นให้เราทั้งหลายสำเนียกให้ลึกซึ้ง อย่าไปยึดถือตามเคยตามเคย อย่าเดินตามเคยอย่ากินตามเคยอย่าพูดตามเคย ต้องดัดแปลงแก้ไขรักษาไว้บ้าง กิริยามารยาทต่างๆเรามายุ่งวัดเราเดินตามทางของพระพุทธเจ้าแล้ว ท่าน มาอยู่วัดปฏิบัติท่านตั้งชื่อให้ใหม่ เปลี่ยนชื่อให้ใหม่ ฝ่ายโยมผู้หญิงก็ชื่ออุบาสิกาท่านเปลี่ยนให้แล้ว เป็นบริษัทของพระองค์มาเข้าบริษัทแล้ว ฝ่ายชายก็เป็นอุบาสก เพราะฉะนั้นกิริยาอันใดของอุบาสิกาต้องมี สัญญาระลึกถึงรู้ตัวว่าเรา เป็นบริษัทของพระพุทธเจ้า เพราะฉะนั้นอากัปกิริยากายวาจาเราต้องรักษา เราเป็นบริษัทของพระพุทธเจ้าได้นามว่าอุบาสก เพราะฉะนั้นเราต้องรักษาให้มีกายเรียบร้อยตั้งอยู่ในศีล เรียกว่า กายกรรม กระทำแต่สิ่งที่เป็นกุศล ในทางกาย วจีกรรม ก็พูดแต่สิ่งที่เป็นกุศลในทางวาจา นี่เรียกเรารักษาใช้ให้เกิดประโยชน์เราก็พึ่งได้ ให้เรียบร้อยอย่างนี้ เพราะฉะนั้นจำไว้ให้ดี ตั้งแต่นี้ไปให้พวกเราพยายามสำรวมให้มาก เราได้เป็น พุทธชิโนรสว่าอุบาภิกษุภิกษุณีอุบาสกอุบาสิกาเป็นบริษัทของพระองค์พระองค์นับเนื่องว่าถือว่าเป็นโอรสของพระองค์ แต่ที่จะพระองค์ทรงรับนั้นเฉพาะผู้ที่สุปฏิปันโนผู้ปฏิบัติดี ดูกายก็ถูกต้อง ตามอริยมรรค ดูวาจาก็ปฏิบัติดีถูกต้องตามอริยมรรค ดูจิตใจก็รักษาปฏิบัติดีถูกต้องตามอริยมรรคนี่ เป็นสุปฏิปันโน เอสะภควาโตสาวกสังโฆนี่เป็นสาวกสาวิกาของเรา ผู้ปฏิบัติดีอุชุปฏิปันโนผู้ปฏิบัติตรง คือตรงตามทางในอริยมรรคคือกายวาจาใจนั่นเอง พระองค์ วางไว้อย่างไรเราก็เป็นผู้ที่ ว่าง่ายสอนง่าย เดินตามพระองค์ ตามทางพระองค์ เดินตรงไม่ วกเวียนไปทางอื่นไม่ทะเลถลายไปทางอื่น พระองค์พา ที่บอก วางหนทางไปตรงไหนก็ไปตามทางที่พระองค์ได้ดำเนิน ได้ถึง ซึ่งความสุข อย่าง ไพบูลย์แล้ว เรียกว่า อุชุปฏิปันโน นี่ปฏิบัติตรงอย่างนี้ตรงศีลพูดถึงศีลเราก็ได้รักษาตามเพศตามภูมิของเรา อย่างเต็มใจอย่างภูมิใจ พูดสมาธิเราก็ได้มาอยู่ในที่สงบสงัด ได้ปฏิบัติ สร้างสติ สร้างความเพียรสร้างสมาธิ ในจิตใจของเราตลอด เวลานี่ พูดถึงปัญญาเราก็เพ่งพินิจพิจารณา ด้วยอุบายแยบคาย ที่พระพุทธเจ้าสอนให้พิจารณากายเห็นกายในกาย เราก็พยายามสอดส่องดูกายในกายของเรา เห็นสภาพความเป็นจริง เพื่อจะได้ไม่ยึดมั่นถือมั่นสำคัญหมายที่ผิดผิดเรียกว่ามิจฉาทิฏฐิ คือความเห็นผิดเห็นไม่ถูกต้อง ตามความเป็นจริง เราพยายามส่องดูกายของเราเห็น ผมก็ให้ดูเป็นผม ตามความเป็นจริงความเป็นมาของผมอย่างไรตั้งอยู่อย่างไรมัน สูญสลายไปอย่างไรเราก็รู้นี่ไม่ใช่ไม่รู้นี่ความจริงมันเป็นอย่างไร เนี่ยต้องดูอย่างนั้นเหมือนเราสวดเมื่อกี้นี่ยะถาภูตังสมปัญญายรัตบังนี่ ความเป็นอย่างไรแล้วเราก็ดูปัญญาเห็นอย่างนั้น เห็นชอบอย่างนั้นเรียกว่าความเห็นชอบ ถ้าความเห็นยังไม่สมบูรณ์เราก็บำรุงพิจารณาแล้วพิจารณาอีกให้สมบูรณ์จน จนสามารถรู้แทงตลอดตามความเป็นจริง ไม่มีเราไม่มีเขาไม่มีตัวตนอยู่ในสิ่งเหล่านั้นเลย เกิดขึ้นแล้วตั้งอยู่ เกิดขึ้นก็โดยเหตุปัจจัยตั้งอยู่ก็โดยเหตุปัจจัยสลายไปก็ด้วยเหตุปัจจัย ไม่ใช่เราบังคับไม่ใช่เรา บัญชามันเป็นไปตามกฎเกณฑ์นี่ เมื่อเราเห็นจริงอยู่นี้จิตใจก็ไม่เดือดร้อน จิตใจก็เย็นสงบเย็นสบาย มันไม่เที่ยงก็เรื่องของไม่เที่ยง มันแปรปรวนไปอย่างไรสัมผัสรู้สึกเจ็บปวดอย่างไรก็เรื่องของเวทนา มันเป็นธรรมดา ให้รู้ความจริงสิ่งธรรมดาคือความแก่ความเจ็บความตาย อันนี้เป็นสิ่งธรรมดาจริงๆเพราะมันมีทั่วไป ฉันเรียกว่าสามัญลักษณะ มีลักษณะทั่วไปเมื่อเกิดมาแล้ว เพราะฉะนั้นเรา ก็ไม่ควรจะสงสัยเราควรจะสงบได้ควรจะปล่อยวางได้ควรจะปฏิบัติอย่างนิ่มนวลได้ไม่ต้อง ไปดัดแปลงแก้ไขอะไรเลยเพียงแต่รู้ตามเห็นตามพระองค์ก็พอ พอแล้วมีความสงบพอแล้ว มีความ สุขพอแล้วมีความรู้พอแล้วเพราะพระองค์รวบรวมให้หมดแล้ว เหมือนกับ หมอเขาปรุงอาหารมา หรือปรุงยามาดีแล้วเราเพียงแต่บริโภคก็ได้ความสุข อันนี้ก็เพียงแต่ปฏิบัติตามรักษาตามเท่านั้นเองเดินตาม เรียกว่าสาวกสาวิกาคือเดินตามนั่นเอง เพราะฉะนั้นได้ยินได้ฟังแล้วตั้งใจให้ดีตั้งใจปฏิบัติตาม ต่อไป